เนาะสภายินทีเนี่ยกระเป๋าพะลุงพลังมีหมากใหม่เต็มอยู่เอามากินแหน่จังหน่อยนี่
สิกินหยัง
โอ้ยบ่แค่รอทตีละ
ไป แล่นสวนหรือเป็นหยัง
ไปดีละโว้ยเบอร์หนึ่งไปใส่ละแล่นเอาบ่ไปไปวงไปเขาหุ่นผู้เออไปไป
มันเสย
ขับเลยที่ละเบอร์สองเจ้า
น่าจะแล่นฮอดก่อนเดะนี่หนักวิ่งก็ลำบากนะ
เอาถามเบอร์หนึ่งเนี้ยแล้วเอาบ่เฮ้ยรถรถบักที่รถบักที่รถบักที่รถบักเอารถมารถมาเบอร์หนึ่งรถมารถมาคันหนึ่งเออไปสองคันเลย <coughs> สำรองไว้
ไปไสนี่เขาวงเลยบ่เฮ้ยมีตั๋วไปข้างหน้า
เขาวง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 นี่รถปักกี้จอดอยู่นี่คันหนึ่งเครื่องไว้
Watch out!
โอ้ยกระบอกต้องยานปานนั้นดอกเพื่อนตำแมงเลยยิงแมงเลยไปนี่แล้วบ่ต้องรีบมันต้นเขาวงไปเลย
Marked a location.
ห่วยมาขอสิครับเองอะสันไอ้เขาวงเขาวงเร็วลงมาลงมาลงมา
Marked a location.
มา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 ขึ้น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 อย่าเล่นอยู่นอกวงมามามาอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าไปยิงมันแล้วผมนี่
เอาบ่ได้แล้วบาดนี้อิหยังล่ะห่วยรถห่านี่ผมรู้ว่าวงมันสิตกหม้องใด
แหน่เกือบตาย
มันบวกกันอยู่หม้องเรดโซนนอกวงเห็นบ่
เลือดบกวาบเลยว่ะถือเข้าไปนัดหนึ่งว่าหั้นนี่จุก
เอ ดับเบิลยู บ่
เออแล่นลี้ติทีนี้เกือบแม่นตกรถว่ะ
อือเราสิได้มูฟเข้าวงเองหม้องได้เปรียบแล้วสิพาไปหม้องได้เปรียบ ข้างหน้า ข้างหน้านี่แหละได้เปรียบที่สุดแล้ว มองนี้แล้วนี่ที่สิบอกว่าวงวงมันสิจบอยู่นี่ บัดนี้
Head toward this point.
เออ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 
เฮ้ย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 ซอยบ่ได้เด้ซอยบ่ได้เด้ มันอยู่ใดมันอยู่ใด
เรียบร้อย
เฮ้ยน็อกเฮ้ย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 น็อกเฮ้ยเธอน็อกเว้ย หูจักบอผู้ใดนี่
ท้ายนั่นละท้ายนั่นละ
เฮ้ยตายซ้ำตายซ้ำบักเว้นตายซ้ำตายซ้ำกูบอกแล้วมึงอย่าหาวเจอไหนมึงเจอ เออ ตายซ้ำมึงอย่าหาวกูบอกแล้ว มือสไนเปอร์ได้นี่ <laughs> โอ้ยบักบ้า เออ เฮ้ยไหนยิงข้างหลังข้างหลัง
หลังหลังหลังเขาหลังเขา ขึ้นไปบ้านขึ้นบ้าน
ชุบบ่ได้ชุบบ่ชุบบ่ได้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 พี่ชุบเนี่ยชุบเนี่ยสโมกชุบเนี่ยบ่มีสโมก
เข้าก็เก่าเลยพี่ ได้ปะ
ไม่มีโอกาสได้ปั๊มยาเลยกู
เบอร์สองยิงไว้เด้อ
ไม่มันอยู่ตรงกลางนี่สิแบบ
อยู่กลางนี่เด้อยู่นอกวงนี่
เป็นตัวเดียวเนี่ยนะพี่นะ
อืม
ไก่
เฮ้ยมันสิมายัดบ่
Watch out!
มันมาติน่ะ
พี่นัทไม่น่าได้หลายตัวนะมั้ง
เหมือนกันหมดเลย
น่ะไปอยู่บนเขาไม่เห็นเงี้ย
เอา
นี่คืออะไร
มันลั่น กูขึ้นมีมีมีดูดูหนึ่ง
นั่นน่ะมันอยู่บนเขานั่นน่ะ
ยิงยิงกูบ่ข้างหลังหือ
อยู่ตรง E อยู่ตรงตรงตัว E พอดีเลย
เอามาเอามาเอารถมาพี่ เฮ้ยบ่แตกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอ เฮ้ยบ่แตกเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายสองเว้ยตายสองบักกล้วยตายบ่มึงตายบ่นาเดียวตายสองบ่เออเอาบ่มันยิงผมมันยิงผมเพื่อนเพื่อนแล้วรถมาเลยรถมาเลยเก็บเหมือนแล้วทั้งนี้ตายหมดแล้วตายตัวเดียวเลย <laughs> ตายตัวเดียวคอยซ้ำให้มีคนขึ้นคิวบ่ฮะนี่มีคนขึ้นคิวบ่เอาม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 า เอ ดับเบิลยู นี่ก็ใส่การดีขึ้นกันตัวนี้นี่สองศพผู้ใดข่อยคือบ่ได้คิวอ่ะมันมีหมู่ได้คิวได้นี่เฮ้ยมันอยู่ไสเหมือนเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เฮ้ยเอาเจ้าคือบ่รถมาเพื่อนกระสุนเขียวบ่มีในกล่องมันพุ่นศพมันเต็มอยู่พุ่นโอ้อยู่เทิงนี่ให้ได้เปรียบเลยเสียเปรียบเสียเปรียบอยู่นี่วงมาหาเฮามึงตายบัดนี้มาพี่มาพี่
เดี๋ยวไปเอาไปเอาลูกกระสุนให้
มาพี่มาพี่มาพี่แล้วโอ้ยมาพี่ก่อน
มีกระสุนตีศูนย์หกสิบนัดหนึ่ง
นี่ไปเฮ็ดหยังเขาอยู่กลางวงอยู่ในบ้านมันมีหม่องดีนี่มาพี่แม่เหลือบักหลายคนมันลงปานนั้นมันเล่นบ่ได้ดอกเขาเข้ามาลูกเสื้อลูกน้องนี่นะลูกพี่สิได้กินไก่โอ้ยนี่น้องโคตรเอ้ยกินไปแล้วสองคนบ่มีบัตร <laughs> เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ได้เก็บสองเลยเหลือเหลือหลายคนอยู่มามามาพี่มาพี่มาพี่แล่นมาแล่นมาเก็บของมาเพื่อนเนี่ยกันผู้หญิงบ่ได้เก็บนี่ <laughs> เอายาน้ำมาแบ่งเนี่ยเกาะกับบ่ทันแตกอยู่นี่ท่านแดงอยู่เฮ้ยมันอยู่ไหน
Watch out! Watch out!
มันต้องเขาวงมานี่เลยนี่ถึง เอ ดับเบิลยู นัดหนึ่งแล้วผมเห็น
Marked a location.
เออมันถึงนัดหนึ่งแล้วมันถึงนัดหนึ่งแล้ว
Marked a location.
มันบ่แตก เออบ่แตกถึงนัดหนึ่งแล้ว
ถึกบ่เพิ่งนั่นหนึ่งหรอกอยู่หั่น มีรถมาแล้วมีรถมา มีรถมาแล้วนี่
Watch out!
อยู่เทิงบ้านนั่นได้เปรียบคู่ ระวังเบอร์สองมีรถมาหม้องนี้
Marked a location. Marked a location.
ใช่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  เอามันหน้าคู่บ่เห็นบ่เบอร์สี่บ่เห็นมันบ่ ตายแล้วตายแล้ว
รถมาบางอันนี่ตายแล้ว
มันอยู่หน้าเราสี่ตัวเลย
อื้อปืนนี่ยังไงเอ็มสองทีตัวนี้ เราต้องเอารถไปไหม
Watch out! Watch out!
บ่แตกบ่แตกวะบ่แตกบ่แตก เอาส่วงจังหวะผมขี่รถฐานยิงเด้อ นกสามบ่
เล่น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 
เดี๋ยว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  เร่งขึ้นไป
เอาชุบผมด้วยนะ <laughs> ผมหลบอยู่หลังติด
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว <coughs> โอ้ย เอ้ย มันระแวงนี่แหละมันระแวงเมื่อกี้เอ้ยได้กินไก่แล้วมาเด้อคนเอ้ย เอ้ย
ตั้งไฟอยู่นี่แบตเบิด
เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เว้ย เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู โหดเว้ย เอ ดับเบิลยู โหดว่ะ โอ้ยกิบตรงกำลังมีเด้กิบตรงกำลังมี มานั่งซุบกันอยู่เมื่อกี้สามคนอุ้ยซุบกูก่อนซุบกูก่อน ผมยืนเหลืองยิงเลยเมื่อกี้ผมยืนเหลืองเหลืองยิงเลยเมื่อกี้เฮ้ยตัวไหนมา
ก็อยู่นี่ทบกี่ตัวไง
ผมกันนอกเหมือนแล้วนอกเหมือนแล้ว เออ
เออ
บอกบัดนี้บัดนี้ บักนี่นี่บักใต้ต้นสุดท้ายนี่นี่นี่ใต้ต้นสุดท้ายให้มา
Marked an enemy's death crate.
เออใต้ต้นสุดท้าย บักฮามึงซุบกูก่อนซุบกูก่อนมันว่า เออเดี๋ยว
เหมือนบอกเบอร์สองเหมือนบอกสองอ่ะเบอร์สองบอกชุบด้วยหลังหิน
บ่
ก่อนอยู่หลังหินก็บอก
ข่อยเล่งไปแล้วเมื่อกี้ ระเบิดห้ามันกิ่งลงไปกับระเบิดถึงเจ้าของเลยเมื่อกี้นี่โอ้หาปวงเอ้ย บ่ทันตาย